เอาละครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Omini X นะซึ่งเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะเป็นรีบหน่อยนะผมเพราะว่าเออมันเช้านะเออค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนหา Omnitrix เลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาเล่น map นี้ครั้งแรกแล้วก็ผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่นะฮะอ่ะโอเคนะผม Omnitrix หายังไงไปเราเดินตามผมมาเลยนะครับผมดูเมืองดูอะไรนะผมแสงสี โอ้โหโคตรอลังการแล้วดูดิ <laughs> แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินอ่ะโอ้ยไม่ได้เล่นนานนี่เดินตามผมนะผมมาตรงร้านนี่นะ Donut Chip Donut Shop อะไรตรงนี้นะฮะอ่าที่มี coffee เนี่ยร้านร้านกาแฟข้างๆด้วยนะฮะแล้วก็ใกล้ๆตรงเงินสังเกตจะมีสามแยกนะครับแล้วก็ก็เดินไป วิ่งไปนะผมกด control วิ่ง อ่านี่แล้วก็วิ่งไปนะใครใครแบบไม่ชอบภาพสั่นก็ปิดภาพสั่นได้นะผมนี่ตัวนี่ปิดตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ยังไม่รายละเอียดแล้วกันนะผมตื่นเต้นตอนนี้รีบก่อนนะโอเคเราเดินออกมาทางนี้แล้วใช่ไหมครับผมให้เดินขึ้นเนินไปตรงนี้นะ อ่าสำหรับใครที่แบบอยากได้ Omnitrix นะครับ โอเคนะ อ่าโหมีเยอะแยะแน่ๆนะผมเดี๋ยวผมกลับมานี่ นี่เนี่ยนะโหดูรูปโอ้โหเมืองใหญ่มากนะครับโอ้โหดูดูมีอะไรเยอะแยะไปรู้เต็มไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้ก็มาทำก่อนนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นกันได้แล้วนะแมป Omini X เปิดแล้วนะครับผมไป <laughs> นี่เดินตามผมมาได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวอุกกาบาตเนี่ยจะตกอยู่แถวแถวแถวตรงนี้นะครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดินไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นี่นี่อ่ะเจอหลุมอุกกาบาตแล้ว อ่า จุดสังเกตก็จริงๆดูสังเกตตามผมจะจะง่ายกว่านะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นป่าเยอะนะฮะแล้วก็ภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวผมเก็บเก็บ Omnitrix เนี่ยแล้ว แล้วก็จะลองแปลงร่างดูน่าจะมีสิบตัวเหมือนเดิมนะครับโอ้ยกลับมาแล้วนะผม comeback แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถมาเล่นกันได้โอ้โหตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นโอเคเรามาถึงหลุมอุกกาบาตของ Omnitrix แล้วนะครับนี่โอ้ยแล้วหลุมอย่างเท่โคตรใหญ่อะนะไปเราก็เก็บกันเลยนี่ก็คือ Omnitrix นะฮะ นี่ Omnitrix นะครับผม เก็บเลยเฮือ มาแล้วนะฮะ โอเคนี่นะครับผม Omnitrix ของเรา โคตรจะเท่เลยพี่ชาย นะฮะ ไปเราไปลองดูเอเลี่ยนสักหน่อยแล้วกันนี่มีกี่ตัวนะครับผม มีหนึ่งตัวฮิบาสสองตัวสามมีสามตัวตอนนี้มีแค่สามตัวนะฮะ เดี๋ยวก็ลองแปลงร่างดู ปึ๊บนี่นี่ฮิบบาสนะครับผมโอ้โหแต่ยังไม่รีวิวนะเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับ โอเคแล้วเรากลับร่างเดิมได้ไหม อุ้ยกลับร่างเดิมได้เลย เอากลับไม่ได้นะครับ โอเคนะยังกลับไม่ได้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ นะฮะมาแล้ว comeback ก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะผมมาสอนหา Omnitrix กันเดี๋ยวโห คลิปต่อๆไปนี่มาเล่นยาวเลยนะฮะอ่าไว้เจอกันนะครับคลิปนี้มีแค่นี้จ้ะไปละ